การแบ่ง section ในเอกสาร Word มันจะมีประโยชน์ในกรณีที่ คือเราอยากจัดในเอกสารเอกสารไฟล์เดียวกันนะคะ ถ้าเราอยากจัดให้แต่ละส่วนแต่ละ section เนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันไป มี format ที่แตกต่างกันไป เช่น ในเอกสารเดียวกันเราอยากมีเอกสารแนวตั้ง และเอกสารแนวนอนอยู่ในเอกสารเดียวกัน หรือเราอยากจัดตำแหน่ง อยากจัดเลขหน้าให้มันแยกกันอยู่ เราก็จะสามารถทำได้ถ้าเราแบ่ง section ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาแบ่ง section กันนะคะ ก็ขอแนะนำว่าเราควรจะเปิด เปิดตรงนี้ก็คือเป็น formatting symbol ตรงแท็บ Home นะคะ แล้วก็มาเลือก เครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมายพายเนี่ยค่ะทำไมต้องเปิดตรงนี้ พอเราเปิดปุ๊บขึ้นมามันจะมีมันจะมีตัวพายติดอยู่ในแต่ละบรรทัด ตัวนี้มันจะแสดงให้เราเห็นว่าในเอกสาร Word ของเราเนี่ย มันมี format ยังไง เช่น มันมีการเว้นวรรคกี่บรรทัด ถ้าเราปิดไปวิธีการปิดก็คือคลิกที่เดิมนะคะ ถ้าเราปิดไปตรงเนี้ย เอ๊ะ มันกี่บรรทัดนะ หนึ่งบรรทัดหรือสองบรรทัด เราก็ไม่รู้ แต่พอเราเปิดมาเราจะเห็นว่าตรงนี้มีการเว้นวรรคหนึ่งบรรทัด มีการเกาะ มีการเคาะ space หนึ่ง สอง สาม ตำแหน่ง แล้วก็ถ้าถ้ามีการแท็บมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้ อันนี้คือมันจะโชว์ตรงนี้ ก่อนที่เราจะแบ่ง section เราก็เลยโอเคมาเปิดตรงนี้ไว้ และอีกหนึ่งสิ่งที่อยากแนะนำให้ทำก่อนที่เราจะจะไปแบ่ง section ก็คือการ mark ตำแหน่ง การ mark จุดในเอกสาร Word โดยเฉพาะในเอกสาร Word ที่มันมีจำนวนหน้าเยอะๆ แล้วการที่เราจะไปยังตำแหน่งที่เราต้องการ ปกติเราก็จะใช้เมาส์ใช่ไหมคะ scroll down scroll up ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แต่ถ้ามันมีเยอะๆ กว่าที่เราจะเลื่อนไปถึงตำแหน่งนั้น หรือกว่าที่เราจะเลื่อนตรงนี้ มันก็ค่อนข้างเสียเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเรา mark ตำแหน่งโดยการตั้งเป็น heading อะค่ะ heading ตรงนี้ มันก็จะสามารถไปยังตำแหน่งนั้นได้ง่ายขึ้น วิธีการตั้ง heading นะคะ ก็คือการเลือกจุดที่เราจะตั้ง heading อาจจะคลิกตรงนี้หรือหรือเลือกคลุมคลุมดำอย่างนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กด heading ปึ๊บ หลังจากเรากด heading มันอาจจะ format เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็จัดให้มันกลับมาที่เดิมได้ เป็นฟอนต์เท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ Times New Roman ก็ได้อะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ ในเอกสารนี้เรามีมันเป็นเอกสารเกี่ยวกับข่าว ในที่นี้เรามีอยู่สามหัวข้อ ในตัวอย่างเอกสารนี้มันมีอยู่สามหัวข้อ เพราะฉะนั้นอันนี้เราให้เป็นหัวข้อข่าวที่หนึ่งอ่าเราก็จะไปตั้ง heading ตรงหัวข้อข่าวที่สอง ซึ่งก็คืออันนี้ แล้วก็เลือกคลุมดำเสร็จแล้วก็ heading โอเค ใส่เลขสองไว้เพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือหัวข้อข่าวที่สอง และก็หัวข้อข่าวสุดท้ายนะคะ มันมีอยู่สาม สามหัวข้อข่าวในเอกสารนี้ ตรงนี้เช่นกันคลุมดำแล้วก็ heading หนึ่ง ใส่เลขสามไว้ โอเค ณ ตอนนี้เรายังไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเราอยากดูว่าตอนนี้เรามีกี่ heading เราจะมาเปิดตรงที่ view ตรงนี้นะคะ แท็บ view ข้างบน จากนั้นก็เลือกเลือกตรงนี้ค่ะ navigation pane ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกปุ๊บ มันก็จะแสดงหน้าที่เป็น navigation เมื่อกี้เราตั้ง heading ไป สาม ตำแหน่งใช่ไหมคะ ตรงหัวข้อข่าว หัวข้อที่ หนึ่ง หัวข้อที่ สอง และหัวข้อที่ สาม มันจะโชว์ตรงนี้ ถ้าเราไม่ mark และเราไม่ mark ตำแหน่งนี้แล้วเราอยากเอาออก เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็ครอบดำตรงตำแหน่งตำแหน่งที่เราจะเอาออก จากนั้นเราก็มาตรง Home แท็บ Home แล้วเราก็เลือก Normal จะสังเกตว่าตรงนี้มันก็จะหายไป เห็นไหมคะ ก็อันนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไร เป็นแค่การ mark ตำแหน่ง ถ้าเราอยากไปหัวข้อข่าวที่ สอง แทนที่เราจะ scroll down ลงไปอย่างนี้ แล้วก็คลิกปุ๊บ หัวข้อข่าวที่ สาม แล้วก็คลิกอย่างนี้นะคะ มันจะช่วยตรงนี้ ตอนนี้พอเราได้แต่ละตำแหน่งเสร็จแล้ว เราจะแบ่ง section การแบ่ง section ก็ทำได้โดย อันนี้เราจะแบ่งแต่ละหัวข้อข่าวเป็นแต่ละ section เพราะฉะนั้นในเอกสารนี้มันมี สาม หัวข้อ เราก็จะแบ่งเป็น สาม section นะคะ เรามาเริ่มแบ่ง นี้เราจะแบ่งเนื้อหาตรงนี้ข้างบนนี้นะคะ กับเนื้อหาข้างล่างออกจากกันเป็นคนละ section ทำได้โดยก็เลือกตำแหน่งที่เราจะแบ่งก็คือตำแหน่งนี้ จากนั้นเราก็มาเลือก page layout เสร็จแล้วก็เลือก break แล้วก็เลือก next page มันจะโชว์คำว่า section break เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี next page ก็คือหลังจาก section นี้ให้มันไปเริ่มหน้าใหม่ เพราะฉะนั้นเนื้อหาของหัวข้อข่าวที่ สอง มันก็จะมาอยู่อีกอีกหน้าหนึ่งนะคะ โอเค เราแบ่ง หนึ่ง กับ สอง แล้วออกจากกันแล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปแบ่ง สาม ออกจาก สอง ก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็มาที่ตำแหน่งที่เราจะแบ่ง จากนั้นก็ไปที่ break แล้วก็เลือก next page ตอนนี้ทั้ง สาม ส่วน ข่าวที่ หนึ่ง ข่าวที่ สอง ข่าวที่ สาม มันแยกกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะจัดเราจะจัด format ในแต่ละ section ให้มันแตกต่างกันได้แล้วนะคะ โอเค ต่อไปเราจะมาใส่เลขหน้า การใส่เลขหน้าก็คือการ insert insert อะไรก็คือ insert เลขหน้าใช่ไหมคะ เรามากดแท็บ insert ถ้าเราอยู่ที่แท็บ home มันจะไม่โชว์ เห็นไหมคะ ก็มาที่แท็บ insert จากนั้นก็มาที่ page number ตรงนี้นะคะ คลิกลงมา เราก็สามารถเลือกตำแหน่งได้ว่าเราจะใส่ที่ข้างบน ข้างล่าง ข้างๆ หรือตำแหน่งไหน ตำแหน่งที่เราต้องการจะใส่ได้หมดนะคะ ในที่นี้เดี๋ยวเราเลือกเป็นข้างบน ข้างบนมันก็จะมีให้เลือก format ต่างๆ มากมาย หรือมันมีลูกเล่นด้วยนะคะ อย่างนี้เดี๋ยวเราจะเลือกให้ดูนะคะ เป็น x of y นะคะ การใส่เลขหน้าที่เป็น page x of y ก็คือการใส่ตำแหน่งหน้านี้ของทั้งหมดกี่หน้า ในที่นี้ตรงนี้มันจะเป็นจำนวนหน้าทั้งหมดในเอกสารนี้ พอเราดูตรง เราดูตรงมุมล่างซ้ายตรงนี้นะคะ อันนี้คือเลขหน้าทั้งหมด สิบ หน้า แต่อย่างที่เราบอกไปตอนต้นว่าเราจะจัดให้มันแต่ละ section แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นจำนวนหน้าในแต่ละ section เราก็จะมาเลือกตรงนี้คลุมดำมันนะคะ บอกมันว่าเราจะเปลี่ยนให้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นจำนวนหน้าของ section นี้ คลุมดำจากนั้นก็คลิกขวา แล้วก็เลือก edit field มันจะโชว์อีกหนึ่งหน้าต่างมา เรามาสังเกตตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ มันจะเป็น number num page ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่เอาเราจะเอาเป็น section page ก็คือตรงนี้เราเลือกตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นอย่าลืมกดโอเคนะคะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่เปลี่ยนให้ โอเค พอเรากดโอเคไปปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นจำนวนหน้าทั้งหมดใน section นี้แล้ว จะสังเกตว่าตรงตรงการตั้งค่าหน้ากระดาษ เอ้ยตรงการตั้งค่าเลขหน้าเนี่ยค่ะ มันจะมีทั้งส่วนที่เขาไฮไลท์ไว้ คือตัวเลขหนึ่งกับตัวเลขสอง และก็ส่วนที่เขาไม่ได้ไฮไลท์ไว้ ส่วนที่เขาไฮไลท์ไว้เนี่ย มันเป็นการใส่โค้ด ซึ่งเราจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ ถ้าเราเปลี่ยนก็คือลบไปเลยนะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตรงที่มันไม่ได้ไฮไลท์ ตรงเนี้ย ตรงคำว่า page โอเค เราอาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าหน้า ภาษาไทย of เราเปลี่ยนเป็นของทั้งหมด อย่างนี้นะคะ ของทั้งหมด สอง หน้า อ่า เรา เราจัด format ด้วย ตรงนี้ก็จัด format ได้เหมือนกัน อาจจะจัดตรงนี้เลย เป็นทางลัด หรือถ้ามันไม่โชว์ขึ้นมา เรามาเลือกตรงแท็บ Home ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกฟอนต์ เหมือนเดิม เหมือนการจัด format ในเอกสารนะคะ ก็เลือกฟอนต์เป็นอาจจะเป็น Angsana New หรอ ขนาดเท่าไหร่ ขนาด สิบหก ตัวหนาไหม หรือไม่หนา จัดกลาง อะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้บริเวณนี้มันจะสามารถจัดระยะห่าง เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะคะ ระยะห่างจากขอบข้างบนของกระดาษได้ค่ะ เราจะสังเกตว่ามันจะมีแท็บเพิ่มขึ้นมาคือแท็บดีไซน์ เราเลือกแท็บนั้นนะคะ จากนั้นเราก็เลือกระยะตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เขาตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด เซน เซนติเมตร เราก็โอเค เราเปลี่ยนเป็น สอง แล้วกันนะคะ เปลี่ยนเป็น สอง เสร็จ ก็จะสังเกตว่าตรงนี้ระยะมันเพิ่มขึ้น แล้วเราก็พอเราโอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปิด ตรงนี้มันจะโชว์ว่า section ที่หนึ่งนะคะ ที่เรากำลังทำอยู่ โอเค เราปิด อ่ะ section ที่หนึ่ง ต่อไปเราไปเป็น section ที่สอง ตรง section ที่สองนี้ถ้าเราสังเกตตรงตรงเลขหน้าตรงนี้มันยังเป็น format เดียวกัน เราจะมาทำตรงนี้ให้มันไม่เหมือนกันนะคะ การที่จะเข้าไปแก้ไขเลขหน้าตรงนี้ก็คือเราก็ดับเบิลคลิก จากนั้นเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนค่ะ คือตอนตอนนี้มันยังลิงก์กับ section ก่อนหน้านี้ เราต้อง ตอนนี้มันเป็นไฮไลท์อยู่ใช่ไหมคะ เราต้องติ๊กออกก่อน ก็คือคลิกซ้ายปุ๊บ มันก็จะออกไป อันนี้คือมันไม่ลิงก์แล้ว เราก็สามารถลบตรงนี้ได้ ลบไป เราลบตรงนี้โดยที่เลขหน้าของ section หนึ่งยังอยู่นะเห็นไหมคะ โอเค section สอง ตรงนี้เราจะใส่เป็น เราก็เหมือนเดิมค่ะ page number เอาใส่ตรงหัวกระดาษเหมือนกันแล้วกันนะคะ จะได้เห็นง่ายๆ เอาใส่ตรงกลางแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็น เอาเป็นเลขไทยดีกว่า ก็มาตรง page number เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ format page number เลือก format ตรงนี้นะคะ มันมีหน้าต่างนี้เพิ่มขึ้นมา เราก็เลือกเป็นเอาเป็นเลขไทยปึ๊บ เลขไทยนะคะ ให้มันเริ่มจากเท่าไหร่ โอเค ให้มันเริ่มจากหนึ่งปึ๊บ เราก็จะได้แล้วค่ะ เริ่มเลขไทยที่หนึ่ง โดยที่มันไม่ได้กระทบกระเทือนกับกับ section แรก section แรกมันยังเป็นลักษณะหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ section ที่สองมันเป็นเลขไทย โอเค เราตั้งเลขหน้าตรงนี้เสร็จ ใน section ที่สองเนี้ย สมมุติเราอยากจัดให้มันเป็นอ่ะให้เป็นแนวนอน ให้เป็นแนวนอนเราก็มาที่ page layout แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะคะ orientation ตรงนี้มันจะสามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ เลือกเลือกขอบระยะขอบ เลือกแนวตั้งแนวนอน เลือกขนาด เลือกให้เป็นกี่คอลัมน์ เลือกได้หมดนะคะ เราก็เลือกเป็นแนวนอน orientation แล้วก็เลือก landscape ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แล้ว section หนึ่ง เป็นแนวตั้ง อันนี้คือ section หนึ่ง section สอง เป็นแนวนอน อ่ะ ต่อไปเป็น section สาม section สาม เราจะให้มันแตกต่างกันได้อีกเหมือนกันค่ะ วิธีการทำก็เหมือนเดิม ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงหมายเลขหน้า จากนั้นอย่าลืมนะคะ เอาอันนี้ออกก่อน link to previous เนี่ย ไม่ให้มันบอกมันก่อนว่า ไม่ต้องเชื่อมโยงกับก่อนหน้านี้นะ ก็ติ๊กเอาออกไป จากนั้นเราก็จัดตามตามที่เราต้องการ อันนี้เราจะเอาเป็นเอาเป็นเลขโรมันแล้วกันนะคะ ก็เป็น page อ๋อใส่ตรงนี้ก่อนแล้วก็เป็น format page number ตรงนี้ อ่า เราเลือกเป็น อ่า A B C ก็ได้ค่ะ A B C เสร็จแล้วเราก็ start ที่ A ก็โอเค มันก็จะ start ให้เราที่ A ไอ้ระยะตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกัน มันก็จะไม่ขึ้นกับกับ section ก่อนหน้านี้ พอเราทำเสร็จ อ่า สังเกตตรงนี้นิดนึงค่ะ มันจะมี ตรงนี้มันจะเขียน section สาม ตรงนี้ section สอง ที่เราแบ่งไว้ตอนแรก เพราะว่าตัวแบ่งเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หลังจากหน้านี้ไปมันก็จะเป็น section สาม โอเค เราตั้งเลขหน้าเสร็จแล้วก็ปิด ปิดตรงนี้นะคะ ตรงข้างบนตรงนี้ ปึ๊บ ต่อมาเราอยากใส่เลขบรรทัด เลขที่บรรทัดของของหน้านี้ของ section สาม การใส่เลขที่บรรทัดเราก็มาที่ page layout จากนั้นก็เลือกเนี่ยเลยค่ะ line number เลือกจึ๊บลงมา แล้วก็มาเลือก line numbering option มันก็จะมีหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งโผล่มา เราก็เลือก line number แล้วก็เลือกเพิ่มเข้าไปค่ะ เพิ่ม line numbering ให้มันเริ่มจากเท่าไหร่ ให้มันนับไปเท่าไหร่ โอเค เรานับ เรานับไป ห้า และตรงนี้ให้มัน start ให้มันเริ่ม เริ่มใหม่ที่เพจไหน เริ่มใหม่ทุกเพจ เริ่มใหม่ทุก section หรือต่อเนื่อง โอเค อันนี้เราให้มันเริ่มใหม่แต่ละแต่ละหน้าทุกเพจทุกหน้าไปเลยนะคะ ก็กดโอเค โอเค มันก็จะโชว์ จะแสดงเลขหน้าตรงนี้ให้เรา อ่ะ เรากลับไปดูค่ะว่า section หนึ่งที่เรากำหนดไว้เลขหน้ามันเป็นหน้าหนึ่งของทั้งหมดจำนวนหน้าใน section นี้เป็นแนวตั้ง แล้วก็มาที่ section ที่ สอง มันเป็นเรากำหนดเลขหน้าเป็นเลขไทย แล้วก็เป็นกระดาษแนวนอน และก็ใน section ที่ สาม เรากำหนด format ของเลขหน้าเป็นตัวอักษร A B C นะคะ แล้วก็เราก็มีการใส่เลขเลขที่บรรทัดเพิ่มมา โอเคค่ะ